ร่วมด้วยช่วยขายโดย ตู้เย็นมิตซูบิชิอิเล็กทริก พริกไทยตราไร่ทิพย์
อยากบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะ เห็นเขียวๆแบบนี้นะ
คล้ำคล้ำ
ไม่ได้หมายถึงเจ๊หนูเหมียวนะที่เขียวๆอ่ะหมายถึงว่าปั้นจั่นเขียวๆ
ครับ
เออเขาก็ไม่เกี่ยว
แฟนคลับตรึมนะจ๊ะ
โอ้เยอะ
โอ้
ก่อนเขาเป็นลุค bad boy เดี๋ยวนี้เขาเป็นลุคแบบไม่ค่อย
ดู
bad เท่าไหร่แต่
ไปไหนก็มีแฮชแท็กทีมปั้นจั่น
โอ้
ทีมอร่อยบอย
ไหน
เยอะขึ้นไหมนายดูนี่เล่าเยอะขึ้นไหมแฟนคลับเยอะขึ้นไหม
อร่อยบ่อย ก็ผมว่ามีคนมาแบบว่าติดตามข่าวคราวติดตามผลงานเรามากขึ้นดีกว่าครับก็คือจากเขา ชอบจาก character ของปีมงคลละครนะฮะ
ละคร
ปั้นจันมีอะไรอยากจะบอกบรรดาแฟนคลับบ้างไหมคะ
ดีมาก
ที่จริงบอก ทุกคนเสมอว่าที่ปั้นจั่นมีวันนี้ได้ก็เพราะว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าแฟนๆนะฮะแล้วก็
ให้การต้อนรับ
ที่จริงเราเวลาเรามาเจอกันเราก็มีความสุขแล้วก็สนุกกันทุกครั้งก็จะตั้งใจทำงานแล้วก็โอ้ยโคตรสร้างภาพเลย
ใช่
ดีดี
โอ้ย
แกตอบ
ตอบเอง
นี่ป้าจันแกตอบเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเองมากเลยอะแกตอบเป็นพระเอกมากเลยอะ
เอาเป็นตัวของตัวเอง
คือที่ผมตอบคมก็เพราะว่าเขาเห็นเรื่องชั่วๆผมมาเยอะแล้ว
เพราะว่า เฮ้ยเริ่มเป็นปั้นจันแล้วเว้ยเฮ้ย
ครับ
เอาไปคำหัวเราะเลย
แต่วันนี้ปั้นจันบอกว่าขอเป็นแฟนคลับพี่อ้อ1 วัน
ครับ
ไอดอล
หลังจากที่เห็นรสชาติอาหารแล้วมันใช่ทางของปั้นจันแน่นอนหลงไหลโอ้โหชมไม่ขาดปากเลย
ในไลฟ์สไตล์ของพี่อ้อเขาครับสุดยอดจริง
อ๋อชอบสไตล์แบบนี้เหมือนกัน
เป็นไอดอลเลยใช่ไหมเป็นไอดอลของปั้นจันกลับไปดูกลับไปดู
ใช่ครับ
ร้านกระบอกแก้วอยู่ถนนนครชัยศรีย่านราชวัตรกรุงเทพนี่แหละค่ะ และด้วยความที่พี่อ้อจบเพาะช่างทำงานด้าน art director ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ การตกแต่งร้าน พี่อ้อก็ทำเองหมดเลยค่ะ รวมถึงการคิดเอาเมนูต่างๆ มาทำขายด้วย โดยเฉพาะเมนูไก่กระเต็ดจานนี้บอกเลยแซ่บเสด็จ
คำว่ากระเต็ดเนี่ย ภาษาโคราชก็เหมือนกับว่าลักษณะการเขย่า
ออกแบบปุ๊บ
พลิกขึ้นพลิกลงใช่ครับครับครับผม
ปุ๊บเงี้ย นะฮะ
ถ้าเป็นภาษาบ้านๆเนี่ยบ้านภาษาภาคกลางของเราเนี่ยคือคงจะเรียกว่าไก่เขย่า
ไก่เขย่าแต่นี่คือไก่กระเต็ด
อืม ใช่ครับผม
ก็คือมันเป็นอาหารพื้นบ้านของทางโคราช
ครับ ครับ
ที่อำเภอโนนไทยเราก็เอาไก่บ้านเนี่ยแหละ
จะเป็นไก่สาวด้วยไก่อายุไม่ใช่ไก่แก่เนื้อ
ครับ
กี่เดือนครับพี่อ้อ
เขาจะนุ่มไม่เกิน6 เดือนครับ
ไม่เกิน6 เดือน
ไก่บ้านสับพอดีคำ เทใส่หม้อมีหู เติมน้ำปรุงรสสูตรพิเศษ พอกรุบกริบค่ะ ตามด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูด และพริกขี้หนูโขลกหยาบลงไปเลย
ดูดีมากเลยพี่ร้านนี้ทำอะไรก็ดูดีนะเนี่ย
ปกติเราหั่นปุ๊บพวกนี้เราไม่ใช้ประโยชน์ทิ้งเราใช้ประโยชน์ได้ในนี้เพื่ออย่างน้อยๆมันได้มีกลิ่นหอมอยู่ในหม้อ
ครับ อ๋อ
ปึ้งเข้าไป ปิดฝาครับผม
จากนั้นก็ใช้ไม้ขัดฝาหม้อไว้นำไปทำการกระเต็ดบนเตาถ่านเลยค่ะ
เพื่อกลับ
ต้องค่อยๆกระเต็ดกระเต็ดไปเรื่อยๆนานกว่า 20 นาทีค่ะจนไก่สุกจากนั้นก็ใส่ใบยอลงไปเพิ่มความหอมและเพิ่มรสชาติเข้มข้นยิ่งขึ้นเปิดฝาหม้อก็ได้แล้วล่ะค่ะไก่กระเต็ดสุกแซ่บกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดพริกแดงเข้ากันเข้ากันค่ะ
ไก่กระเต็ดครับผม
ไก่กระเต็ดนะฮะ โอเค
อันนี้น้ำที่ได้เราได้จากการกระเต็ด
ครับ
จะเข้มข้น
ก็สามารถราดไปได้เลย อร่อยมาก
แหมพระเอกของเรากินเอากินเอาเจริญอาหารแบบนี้พี่อ้อก็จัดเมนู create มาให้ชิมอีกสักอย่างค่ะบอกเลยของเขาดีจริงๆ
เมนูที่เราจะนำเสนอต่อไปก็คือปลาดุกย่างไร้ก้าง
ไม่ให้มีก้างเลย
ใช่ให้ไซส์ประมาณ 4-5 ขีดครับ
ครับ
เพื่อความสวยงามเวลาจัดจาน
ปลาดุกหนึ่งตัวแร่เอาแต่เนื้อได้แค่2ชิ้นเท่านั้นค่ะนำไปหมักด้วยเครื่องปรุงรสสูตรพิเศษของทางร้านอีกแล้วก่อนนำไปย่างให้สุกหอมบนเตาถ่านนั่นเอง
เมนูนี้ได้มาจากที่ไหนอย่างไรหรืออะไรมาเข้าฝันถึงเป็นเมนูนี้ฮะ
พอดีไปเห็นข้าวหน้าปลาไหลญี่ปุ่น
ครับ
อยากจะทำอะไรอาหารที่ลักษณะที่แบบว่า ใกล้เคียงกับเขาแต่ว่าราคาถูกจนมาลงตัวที่ปลาดุกก็ลองย่างดู เฮ้ยรสชาติใช้ได้ผมจะพูดได้เลยว่าที่นี่เป็นที่แรก ที่จะมีเมนูนี้
โรยด้วยงาขาวและสาหร่ายญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟกับน้ำจิ้มพริกแห้งของทางร้านค่ะอิ่มอร่อยสไตล์ไทยๆเลยล่ะค่ะคุณ
ผมขอชิมแบบว่ารสปกติก่อนแล้วกัน นุ่ม ผมได้กลิ่นของแบบว่ามันเป็นอารมณ์เตาถ่านอ่ะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วมันหอมอ่ะ ถ้าจะไปเชื่อว่าเอาปลาดุกมาทำเป็นอย่างนี้ได้อะพี่
ใช่ค่ะให้ดูหน้าตาอินเตอร์ขึ้นมานิดนึง
ต้องบอกว่าหนุ่มปั้นจั่นกินไม่หยุดเลยละค่ะวันนี้ของเขาดีจริงๆใช่ไหมล่ะคะ
พี่ควรจะดีใจมากๆเพราะมันอร่อยมาก
ภูมิใจมากเลยค่ะภูมิใจมาก
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากพี่
และเพราะความใจดีที่สละเวลามาสอนมือใหม่หัดขายตลาดสดพระราม 4 ขอมอบซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ให้1ลังค่ะ
ทีมงานเขาใส่เสื้อทีมอ่ะ
โอ้โห
อาหารอร่อยทุกจาน
คือต้องไปกินที่ร้านอย่างเดียวเลยนะแต่ไม่เป็นไรเห็นเมื่อกี้พี่อ้อบอกพี่เหมียวว่า มีขายที่
บองมาเช่
ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมคะ
ตอนนี้ไม่ได้อยู่ครับคือเป็นช่วงๆเป็นช่วงอีเวนต์นะฮะ
พี่อ้อบอกว่าถ้าจะกินเนี่ยมาที่ร้านได้แต่ถ้าจะทำเป็นอาชีพมารับขายพี่อ้อทำส่งขายให้ไหม
ทำค่ะ
มารับ
ทำให้แล้วก็มารับกับพี่อ้อเอง
มารับที่ร้านได้เลยค่ะใช่ค่ะ
ก่อน
มี
บอกว่าที่ทำร้านเนี้ยตัดใจขายรถเบนซ์คันโปรดเลยเหรอคะ
ก็
ทำไมต้องถึงขนาดนั้นล่ะคะคุณพี่
ทุ่มทุนสร้างครับ
ทุ่มทุนสร้าง
เหรอ
ได้ดู
คิดว่าอยากจะเปิดร้านอาหารบ้างไหมคะ
เคยอยากเปิดร้านอาหารนะฮะเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบ
ต้องกินทุกวันอยู่แล้ว
จะกินทุกวันแล้วก็ เขาเรียกอะไร create เมนูใหม่ๆอะไรเงี้ยแต่ผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันคนที่ทำต้องใจรัก
เป็นศิลปะ
เท่านั้นบอก
แล้วก็
ต้องมีเวลาดูด้วย
เลย
เรื่องจุกจิก
เนาะ
เยอะมาก
มากมาย
ต้อง
เยอะ
นะฮะ
คำนวณให้ดีว่าไม่เหลือ
มาก
ใช่
นะ
อ้าวใครอยากชิมฝีมือพี่อ้อเชิญได้ที่ราชวัฒน์นะคะพี่อ้อขาและทีมงานขอบคุณนะค
ครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ เอา ปั้นจั่นยังไม่ได้ชิม
ขอบคุณพระเอกของเรายังไม่ให้ชิมขอบคุณปั้นจั่นครับขอบคุณครับเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
ทางรายการมอบ
ให้ชิมเดี๋ยวขอเข้าโฆษณาก่อนเลยเพื่อนปั้นจั่นก็ชิม
เอาถูกเปล่า
ช่วงหน้าหมวยเล็กจะโกอินเตอร์ค่ะไปที่ไหนเดี๋ยวห้ามพลาดนะฮะ
แต่ว่าก่อนจะ go inter เราลองไปเดินถนนคนเดินกาดกองต้าจังหวัดลำปางกับ AIS Live 360 มื้อนี้ฟินวันนี้ฟรีกินกันก่อนดีกว่าใครชอบอาหารเหนือรสเด็ดนะคะห้ามพลาดจะลำขนาดไหนไปดูกันเจ้า
ถ้าได้มาแอ่วเมืองรถม้าจังหวัดลำปางในช่วงเย็นๆแบบนี้ต้องไม่พลาดมาแวะตลาดถนนคนเดินกาดกองต้านะเจ้าตลาดแห่งนี้โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมบ้านเรือนและตึกเก่าแก่อายุนับร้อยปีค่ะจะมีให้ได้ช็อปกันทุกวันเสาร์อาทิตย์ช่วงพลบค่ำเท่านั้นนะคะตลอดทั้งสองข้างทางของกาดกองต้าจะเต็มไปด้วยของน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยอย่างอาหารเหนือก็มีทั้งน้ำเงี้ยวเมี่ยงคำ ไข่ปาล์ม ขนมข้าวปั้นโบราณค่ะแถมที่นี่ก็เป็นแหล่งรวมสินค้า handmade อีกด้วยแต่ถ้าอยากอร่อยฟินกินฟรีแบบอิ่มจังตังอยู่ครบเชิญแวะมาที่บูธ AIS เลยจ้าเพียงคุณใช้ AIS ทุก 25 บาทรับไปเลย 1 คะแนนและ 1 คะแนนนี้สามารถแลกอร่อยฟินกินฟรีได้ในราคา 40 บาทโดยจะตระเวนไปในตลาดดัง 77 จังหวัดทั่วไทยเลยนะคะบอกเลยว่าถ้าเห็นธงมือนี้ฟินวันนี้ฟรีที่ไหนก็แวะเข้าไปฟินกินฟรีได้เลยค่ะ
ขอบคุณกิจกรรมดีๆค่ะ อร่อยฟรียกแก๊งเลยค่ะ
ส่วนสัปดาห์หน้าจะพาคุณผู้ชมไปเดินกินให้อิ่มท้องกันที่ตลาดสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะกระซิบนิดนึงค่ะว่าข้าวห่อใบบัวเด็ดมากห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ
ใครชอบชิมก็ห้ามพลาดเลยนะคะ AIS Live 360 มื้อนี้ฟรีวันนี้ฟรีครั้งต่อไปก็วันที่ 7 ถึงวันที่ 9 กรกฎาคมตลาดโต้รุ่งช้างเผือกตลาดโต้รุ่งประตูเชียงใหม่มารินพลาซ่าจังหวัดเชียงใหม่วันที่ 27 ถึงวันที่ 29 กรกฎาคมก็มีที่ถนนคนเดินจังหวัดบึงกาฬค่ะและวันที่ 27 ถึงวันที่ 29 กรกฎาคมอีกก็มีตลาดชินตาจังหวัดตรังนะคะอ้าวแล้วพบกันได้นะคะเอาให้เจ๊กินเต็มที่พักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
จ้า เอาชิมชิมชิม เอาชิมเข้าไป โอ้ย
สนับสนุนช่วงมือใหม่หัดขายโดยซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์